ก็สวัสดีไอ้น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้อยู่กับบ่าวยอสกลคนอากาศ มื้อนี้ก็บ่าวยอสกลคนอากาศสิพามาเบิ่งการติดตั้ง บ่แม่นการติดตั้ง มารีวิวแอร์แวร์แบบ 45 องศาเนาะ นี่บ่าวยอสกลก็เฮ็ดกับน้องไปเมื่อกี้นี้ แอร์แวร์ตัว 45 องศาเนี่ยเนาะ บ่าวยอสกลก็ได้ลองเฮ็ดเบิ่งละ มันก็ได้ผลดี มันซ่อยส่งน้ำได้ไกล พุ้น บ่าวยอสกลส่งน้ำไปฮอดทางพุ้นก็ประมาณ 200 เมตร พุ้น ตอนแรกที่ใช้แต่ปั๊มน้ำมันก็บ่ค่อยแฮงเนาะ ทีนี้ก็บ่าวยอสกลก็ไปศึกษานำยูทูบนำอิหยังมาก็เพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดถังแอร์แวร์ ในถังแอร์แวร์เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสองรูปแบบ เพิ่นว่ามันเป็นถังแอร์แวร์คู่แบบ 90 องศา กับถังแอร์แวร์แบบเดี่ยว แต่เป็น 45 องศา เพิ่นว่าเนาะ ตอนนี้บ่าวยอสกลก็เฮ็ดแค่แอร์แวร์ 45 องศา ต่อไปเดี๋ยวตรงเนี้ยสิตั้งแอร์แวร์คู่ที่เป็นแบบ 90 องศา แล้วก็ต่อมานี่เนาะ ให้แอร์แวร์คู่ตัวนั้นเนี่ยดันน้ำขึ้นแอร์แวร์ตัว 45 องศาตัวนี้ นี่ ลงมานี่ ก็ส่งไปอีก แล้วก็ในระหว่างทางก็สิเฮ็ดอีก แอร์แวร์ตัว 90 องศาอีกสองตัว สองจุดเนาะ ตอนนี้ยังบ่ได้เฮ็ด เดี๋ยวว่ารอบหน้าสิได้เฮ็ดอยู่ ตอนนี้มันข้าวโพดใกล้สิได้เกี่ยวละ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ตอนนี้ก็เลยพามาเบิ่งแอร์แวร์ตัว 45 องศาเนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีท่อ นี่ ท่อตัวนี้เนาะ แล้วก็เป็นพวกข้อต่อข้องอต่างๆเนาะ เพิ่นบอกว่าหลักของแอร์แวร์เนี่ย ถ้าจะเฮ็ดเนี่ย ถังแอร์แวร์ต้องมีขนาดเป็นสองเท่าของท่อเมนส่งน้ำของเฮา ก็หมายความว่าของบ่าวยอสกลเนี่ย ท่อเนี้ย 2 นิ้ว ถังแอร์แวร์ใหญ่เป็นสองเท่าของ 2 นิ้วก็คือ 4 นิ้ว แบบนี้เนาะ ของบ่าวยอสกลเนี่ย ตัดมาเนี่ย 2 เมตร ท่อนล่างนี่เมตรหนึ่ง ท่อนทางเทิงอีกเมตรหนึ่ง แล้วก็มีฝาปิด บ่าวยอสกลใช้ฝาปิดแบบมีเป็นฝาปิดแรงดัน ที่เป็นหัวคือโดมอะ บ่แม่นฝาปิดแบบเรียบๆ มันเป็นฝาปิดแรงดันเพิ่นเอิ้นตัวนี้ฮะ มันสิซ่อยได้เพิ่นว่า แล้วก็หนึ่งก็มีฝาปิดแรงดันเนาะ ทางเทิง ลงมาก็สิเป็นท่อ ท่อขนาด 4 นิ้ว 2 เมตร ตัดครึ่ง ตัดครึ่งเสร็จก็มาใส่ตัวสามทาง 4 นิ้วลด 2 นิ้วเนาะ แล้วก็มี ตัว 4 นิ้ว ลด 2 นิ้วเนาะ ต่อมาก็สิมีข้องอ นี่ที่เขาเอิ้น 45 องศาคือตัวนี้ นี่ข้องอ 45 องศา ก็ต่อลงมา ต่อลงมา มาใส่ข้องออีกตัวหนึ่ง ตัว 45 องศาคือกัน นี่ ปั๊มน้ำเฮาก็สิอยู่พุ้น ปั๊มน้ำเฮาอะ พอเครื่องปั๊มน้ำมันปั่นน้ำขึ้นมาเนาะ มันก็สิส่งมานี่ ส่งมานี่ มาฮอดข้องอ 45 องศาปุ๊บ ดันขึ้นเทิงมานี่ ดันขึ้นพี้ มาเจอข้องอ 45 องศาอีก ดันเข้ามานี่ มานี่ พอดันเข้ามานี่ปุ๊บ น้ำนี่สิขึ้นเทิงบ่ได้เนาะ เพราะว่าปกติแล้วน้ำมันต้องตกลงที่ต่ำแม่นบ่ล่ะ มันก็สิตกลงไปทางใต้พี้นะ น้ำมันจะมี เป็นเอิ้นว่าแฮงดึงดูดอยู่แล้วเนาะ มันก็สิตกลงไปทางใต้ ลงไปทางลุ่มนี่ แล้วก็สิถูกส่งไปพุ้นมานี่ตามท่อเมน หลังจากนั้นบ่พอ มันสิมีช่องว่างตรงเนี้ย ที่น้ำขึ้นไปบ่ได้เนี่ย แต่น้ำมันสิพาเอาอากาศเอาหยังขึ้นมาปุ๊บเนี่ย อากาศมันสิขึ้นมาลอยอยู่ทางเทิงเนี่ย เนี่ยเทิงเนี่ย ลอยอยู่จนอัดแน่นจนเต็ม จนบ่มีทางออกปุ๊บ มันก็สิดันลงมาบัดนี้ เพราะมันขึ้นเทิงบ่ได้แล้ว มันเต็ม มันสิดันลงมาทางใต้ ดันลงมาทางใต้ปุ๊บ คันสิให้มันย้อนกลับก็บ่ได้ มันย้อนกลับบ่ได้ เพราะว่าตรงเนี้ย เส้นเนี้ยมันจะมีแฮงของปั๊มอะดันมาอยู่บัดนี้ ทางเดียวที่มันสิไปได้คือกดลงไป มันจะเป็นเหมือนลูกสูบอะ สูบอัดลงไปอีก หนึ่งก็แฮงของเครื่องสูบน้ำมาฮอด สองคือว่าแอร์แวร์ตัวนี้ซ่อยดันลงมา เพื่อให้ส่งน้ำไปได้ไกลขึ้น ฮอดพู้นปากทางพู้นเนาะ ตอนแรกบ่าวญ้อสกลติดอยู่ตรงนี้ นี่ตามรูปที่ขึ้นให้เบิ่งเด้อ ตามรูปที่ขึ้นให้เบิ่ง พอลองสตาร์ทเครื่องปุ๊บ ปรากฏว่า พอสูบน้ำขึ้นมา น้ำมันยังบ่ทันได้แบบว่าเรียงตัวเพื่อจะเดินทางเลย แต่ว่าพอขึ้นมาปุ๊บ เฮาส่งขึ้นสูงเลย พอส่งขึ้นสูงปุ๊บ เหมือนมันแพ้แฮงเครื่อง แพ้แฮงรถไถ แล้วเฮ็ดให้น้ำมันบ่แห้ง บ่าวญ้อก็เลยเปลี่ยนย้ายจากตรงเนี้ย มาขึ้นตรงนี้แทน สตาร์ทรถเบิ่งเมื่อกี้รู้สึกว่าผ่าน น้ำแห้งกว่าเก่าเนาะ ถือว่าได้ผลดีเนาะ อย่างที่ว่าในอนาคตบ่าวญ้อก็สิตื่มตัวนี้ ตื่มแอร์แวร์ตรงนี้สอง เป็นแอร์แวร์ 90 องศาคู่ แบบถังแรงดันคู่อะ ถังแอร์แวร์คู่อะ ถังดักอากาศ พอเสร็จจากนี้ปุ๊บ ดันขึ้นนี่ ปั๊บ ตัวนี้ดันอีกขึ้นที่สูง ไปฮอดพุ้นอีกครึ่งทางใส่อีกตัวหนึ่ง ไปอีกใส่อีกตัวหนึ่ง แต่ว่ารอบนี้บ่ได้เฮ็ดเพราะว่าข้าวโพดสิเกี่ยวแล้วก็เลยไว้เป็นโปรเจกต์หน้า เฮ็ดแน่นอน เนาะ ก็เดี๋ยวมื้อใหม่เดี๋ยวสิมาสตาร์ทเครื่องรถไถแล้วก็ให้เบิ่งว่าน้ำมันออกดีส่ำใด เนาะเสียดายบ่ได้ถ่ายตอนที่ บ่ทันมีแอร์แวร์ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับที่มีแอร์แวร์เบิ่ง เนาะแต่ว่าจั่งใดก็ฝากติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเดี๋ยว สิเฮ็ดแอร์แวร์คู่อีกเดี๋ยวมื้ออื่นบ่แม่นมื้ออื่นเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าพอติดแอร์แวร์ปุ๊บ ตัว45องศา1ตัวนี่มันแฮงส่ำใด แล้วก็รอบหน้าพอติดแอร์แวร์ เพิ่มอีก เดี๋ยวมันสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกว่าน้ำสิแห้งส่ำใดฝากกดติดตามช่องบ่าวยอสกล Channel ในเด้อพี่น้อง โอเค เดี๋ยวรอบนี้ก็มีส่ำนี้แหละเดี๋ยวพ้อกันใหม่สวัสดีครับ